ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ไอคลิปล่าสุดที่เป็นทัศนศึกษากับเพื่อนครับ ตอนนี้สิบไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์ครับคุณดู ซึ่งตอนนี้คลิปใหม่ก็ได้มาแล้ว ถ้าถามว่าทำไมผมลงช้าจัง ผมขี้เกียจครับไม่มีอะไร โอเคคนดู เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ไปทัศนศึกษา Ep สองเนี่ยจะเป็นไงคนดูไปไปดูกัน ซึ่งแน่นอนว่าเปิดคลิปมาคนดูจะเห็นผมลงบันไดกับเพื่อนอยู่นะคนดู ซึ่งแน่นอนว่ายังลงไม่เสร็จนะต่อจาก Ep สองเลย ซึ่งพวกผมก็ทำการลงไปนั่งพักที่ศาลาคนดู
คลิปนี้น่าจะต้องได้ตัดวันพุธแน่วะ
กลับไปตัดเลย
กลับไปตัดเลยไอ้เหี้ย
ซึ่งเราเราก็จะรู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงครับ ซึ่งเพื่อนคนนี้เขาได้ชื่อเขาชื่อว่าโบ๊ทนะคนดู ก็ตั้งแต่เขาเราก็รู้จักกันมานานตั้งแต่มหนึ่งแล้วคนดู ก็ไม่มีอะไรมากหรอก
ทางนี้เหรอ
อืม
ไป
แน่นอนทางดีๆมีไม่ลงครับ ลงบันไดแม่งเลยเฮียแม่งทางดีๆ มีตั้งเยอะนะ เสือกไม่ลงไปลงบันได
ทางง่ายๆซื้อของร้านสะดวกซื้อหน่อย ได้ดิ ตรงทางนี้เขาจะไม่ด่าแน่นะพี่
ผมก็ได้ไปพักที่ศาลาคนดู เป็นศาลาแบบ เป็นศาลาไว้นั่งเล่นเฉยๆอ่ะ ซึ่งผมก็พวกผมก็ไปพักนะ
กูเหนื่อย
ซึ่งตอนนี้พวกผมก็ได้พักกันเสร็จแล้ว ซึ่งตอนนี้พวกผมก็ได้ไปกำลังจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อซื้อนะคนดู ผมหิว เพราะตอนนั้นผมหิวมากเลยอ่ะ
ให้สว่างห้องเต้ก็มา
ซึ่งแน่นอนผมก็จะทำการซื้อแฟนต้านะคนดูกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยประมาณหนึ่งแผ่นนะคนดู ผมก็ซื้อแค่นี้แหละ เออ ตังตังมีไม่เยอะ
ก็จริงกูไม่เห็นอีกสักตัวเหมือนกันมึงแดกใครวะ
มึงดูดิ กู
ซึ่งตอนนี้เพื่อนที่ผมชื่อที่มันชื่อว่าบอสครับ มันทำการกินเมนทอสอยู่กับน้ำอะไรวะ น้ำไปสักอย่างเออ แต่ที่ก็คือผมชอบกินมาก และซึ่งผมไม่เห็นว่ามันมีด้วย ถ้าผมเห็นนี่ผมซื้อนะ
กูนึกว่าฟอยล์ติด
ไอ้เหี้ย ไฟติดไอ้สัส
เป็นไงรสชาติ
แต่เห็นมันมีทุกเม็ด
เป็นไงรสชาติ
อ๋อ อ๋อนั่นก็ปกติ ไปหาที่นั่งตรงศาลาเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการนั่งพักกินขนมนิดนึงนะคนดู คนดูจะไม่เห็นผมกินหรอกเพราะแบบมันมันกินไม่ถนัดอะเออ ผมต้องวางกล้องไว้ตรงขา แล้วมือจกขนมกินอะโหซอยมันเลยโคตรอร่อย และซึ่งตอนนี้คุณครูก็ทำการเรียกเราขึ้นรถนะคนดู ซึ่งผมพวกผมก็มีการคุยกับเพื่อนนิดนึงที่ชื่อไวนัสนะคนดู
กูบิดไง
ถามแทบตายครับว่าอยู่ทำไมไม่เจอมึงเลย
เออ กูอยู่คาเฟ่ไอ้สัตว์ขึ้นคำเหี้ยโคตรเหนื่อยเลยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์เหน็บก็ไอ้เหี้ยแบบเส้นก็ยึดขากู
เอ้า เอาจริงเออว่ะ
ทัศนศึกษาก็คงจะหมดแค่นี้คนดู เพราะว่าโทรศัพท์ผมเมมเต็มนะเลยไม่สามารถอัดต่อได้ ก็ทัศนศึกษาก็มีแค่เนี้ยขอบคุณที่รับชมจนจบนะคนดู วันนี้ก็ไปคนดู บ๊ายบาย